ทุกคนครับนี่คือบรรยากาศกลางคืนนะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกรีสอร์ทดุสิตาลัยฮะทุกคนไปไหมไปสิตามมาสิทุกคน นี่ฮะ ดูสิทุกคน บรรยากาศแบบว่า โรแมนติกมากๆเลยทุกคนนี่ฮะ สวยงามมากๆเลยทุกคน นะฮะ รถมากเลยดูดวงดาวสิทุกคนเห็นมาดาวไหมจ๊ะ อืม ดูสิจ๊ะ อืมสวยมากเลยขนาดกลางคืนนะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ จะเป็นหลังๆทุกคน มีความเป็นส่วนตัวมีจักรยานให้ปั่นไปวัดวชิราลงกรณ์ด้วยนะฮะตรงนั้นก็จะมีของกงของกินนะฮะ ทุกคน เนี่ยจริงๆปิดไฟก็ดีนะประหยัดเนาะ แต่เปิดเอาไว้ก็สวยดีทุกคน นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศสวยมากเลยนะกลางคืนทุกคนเราไม่ได้ขึ้นไปถ่ายข้างบนเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสนอะไรอ่ะทุกคนเหมือนกับปะการังเลยเนาะเรียกสนปะการังไหม นะฮะมันมันคงอยากเป็นปะการังนะทุกคน นี่ฮะ ขึ้นไปข้างบนหน่อยไหม นี่ฮะ สวยเนาะ กลางคืนทุกคน อากาศดีมากไม่ต้องเปิดแอร์ฮะ ประหยัดไฟนะอยู่ตรงนี้มันอ้อมอกภูเขาอยู่แล้วไงฮะทุกคน นะฮะ เนี่ยขึ้นมาภูเขาเลยทุกคน นี่คือดุสิตาลัยทุกคน ดุสิตาลัย นะฮะ มีความเป็นหมาข้างบนอุ้ยหมาน่ารักจังเลยอะทุกคน หมาน่ารักอะแต่เราลงไปข้างล่างอย่าไปกวนเขาเลยทุกคน ว่าไงลูก น่ารักอะหมามันเป็นมิตรนะอุ้ยพระจันทร์เสี้ยวกับดวงดาว มาลูกมา อุ้ยมันน่ารักจังเลยลูกน่ารักมากเลย Golden Retriever ว้ายพอมาทุกคนน่ารักมากเลยทุกคนดูสิว่าไงลูกอืมน่ารักจังเลยคนดี อืมจ้าจ้าจ้าไม่กัดนะลูกนะ ว่าไงลูกอืมดูดูสิเขาดีใจเขาดีใจ เขาดีใจเขาดีใจ อืมเขาหวัดดีทุกคน แต่มันจะมืดเนี่ยลูกมืดใช่ไหมลูกมืดใช่ไหมฮะ มืดนะเลยถ่ายลูกไม่เห็นเนี่ยฮะ เขาวิ่งมา ดีใจใหญ่เลยลูกอืม ดูสิเขาดีใจทุกคน เขาดีใจ น่ารักอะหลงรักเลยทุกคน น่ารักมากเลยอะ อะไรอะลูกคาบอะไร ลูกคาบอะไรไปอะฮะ <laughs> ลูกคาบอะไรไปนั่นน่ะ เขาเจอลูกอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้อะไรร่วงหรือเปล่า อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ชมพู่เหรอทุกคน เอ้าชมพู่มีลูกเหรอฮะ ลูกคาบชมลูกคาบอะไรไปอะฮะ ฮะโกลเด้น เขาขึ้นมาแล้วเขาดีใจวิ่งมาเมื่อกี้ อืมเขาน่ารักมากเลยอ๋อมีชมพู่ทุกคน นี่ฮะ ชมพู่ลูกแดงๆอะฮะ แต่เขาไม่ได้คาบชมพู่หรอกแต่บังเอิญเขาทำให้เราเห็นชมพู่ตรงนี้เราก็นึกว่า นึกว่าเขาคาบชมพู่อย่าไปเด็ดเนาะ นี่ฮะชมพู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่าย นี่ฮะชมพู่แดงๆทุกคน ไปพักผ่อนไปลูกไป good very good ลูก อืม very good indeed โอเค นี่ฮะ เราไว้ถ่ายเราไม่เก็บนะฮะ อืมลูกใหญ่ด้วยนะทุกคน เนี่ยดกเลยทุกคนแดงๆกลางคืนเนาะ นี่ฮะบรรยากาศ คือ เลี้ยงหมาแบบนี้แสดงว่าคนที่เลี้ยงเนี่ยจิตใจดีด้วยนะหมาถึงได้เชื่องแล้วก็เป็นมิตรนะฮะ เป็นมิตรมากๆเลยน่ารักมากเลย นะฮะเขารู้ไงว่าเรา มาพักที่นี่ใช่ไหมโอ้ดูลูกชมพู่สีสวยมากเลยทุกคนถ้าเห็นตอนกลางวันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายกัน ดุสิตาลัยไปไปที่พักต่อนะฮะ จะมีบ้านพวงแสดปากกากรองนะฮะ อรุณเบิกฟ้าอินทนินอะไรเงี้ยทุกคนนี่ฮะ น่ารักมากเลยแล้วเขาก็เดินกลับไปเองนะทุกคน เขาวิ่งมาแล้วก็เหมือนมาหวัดดีนะฮะ โอ้ยหลงรักเลยอะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปกอดดีไหม อืมเขาจะ อยู่ของเขาข้างในอ่ะ อันนี้ดอกดาราใช่ไหมครับทุกคน บรรยากาศยามค่ำคืนทุกคน ทุกคนต้องมานะฮะ ทุกคนต้องมาชาวโลกต้องมานะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องมาถ่ายข้างบน นี่บ่อพญานาคนะครับหลงรัก หมามากเลยเขาเห่าเสร็จแล้วก็เขาก็มองดูแล้วเขาก็วิ่งมาสุดยอดเลยอ่ะ ไม่หลงได้ไงทุกคน นี่ฮะเรากลับเข้าห้องอุ๊ยเปิดประตูทิ้งไว้ นี่พระจันทร์อยู่บนบ้านนะฮะ แล้วก็คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านที่อยู่ที่นี่ จิตใจดีมากเลยนะดูแบบลักษณะแล้วเขาแบบเป็นคนดีอ่ะอืมเป็นคนดีจริงๆน่ารัก โอเคนะครับทุกคนได้เห็นบรรยากาศเนาะ